ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Airship Knights นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว IDLE ครับผมแต่ว่ามันจะมีการจุติด้วยนะครับก็คือเราจะกลับไปตะลุยด่านหนึ่งใหม่แต่ว่าจะได้รับทรัพยากรบางอย่างกลับมานะครับเราจะได้เอาทรัพยากรพวกนี้ไปอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งขึ้นอัปเกรดเรือให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะตะลุย dungeon หรือว่าผจญภัยไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมดูตรงด้านซ้ายได้ของหน้าจอครับระบบ guide quest เห็นไหมเออจริงๆทำตามนี้เลยก็ได้ครับเขาจะสอนอยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไรบ้างนู่นนั่นนี่นะครับส่วนรางวัล IDLE เนี่ยมาดูที่นี่ครับสมุดปูมเรือนะฮะก็อยู่ใกล้ๆกับตรง guide quest เลยเนาะคือเกมมันก็ฟาร์มทรัพยากรให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะฟาร์มได้กี่ชั่วโมงอันนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลประจนภัยของเราด้วยนะอย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวลประจนภัยห้ามันจะฟาร์มเก็บไว้ให้กับเราได้เจ็ดชั่วโมง เมื่อเราเล่นไปสักพักครับมันจะมีคำสั่งบอสขึ้นมาตรงกลางหน้าจอเห็นไหมครับเราแตะตรงนี้ได้เลยเพื่อที่จะไปทำการท้าสู้กับบอสนะครับตัวละครเราจะได้สามารถประจนภัยไปได้ไกลกว่านี้ไงอันนี้คือเป็นชั้นที่ห้าร้อยเขาเรียกว่าเป็นชั้นก่อนก็แล้วกันนะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรคือตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะสู้ไปเรื่อยๆแหละนะครับจนเมื่อถึงระดับที่กำหนดอะเช่นห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีบอสมาให้ท้าสู้อย่างกรณีเนี้ยผมสู้กับบอสไม่ไหวแล้วทำไงได้บ้างใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องของการแบบไปอัพกงอัพเกรดนู่นนั่นนี่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ guide quest เขาแนะนำให้ผมไปเพิ่มเลเวลผจญภัยซึ่งการเพิ่มเลเวลผจญภัยเนี่ยมันคือการกลับฐานตรงนี้แหละครับตรงกลางหน้าจอตรงนี้เลยการกลับฐานเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการ reset ระบบเกมบางส่วนต้องใช้คำว่าบางส่วนนะอย่างเช่นด่านตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดกลับฐานเนี่ยมันจะไปเริ่มตะลุยที่ด่านหนึ่งใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะให้พวกทรัพยากรที่เป็น item ใช้ในการอัปเกรดมานะครับก็เดี๋ยวผมกดกลับฐานให้ดูก่อนละกัน นะเมื่อกดเสร็จปั๊บตัวละครเราก็จะวาร์ปกลับฐานตามนี้แหละครับแล้วก็หลายๆส่วนนะครับจะกลับไปที่เลเวลหนึ่งนะครับโอเคอันนี้เรากลับฐานมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะก็แล้วดูต่อเลยครับเห็นไหมเขาจะมีการสรุปด้วยนะครับว่าได้มีการ level up เป็นเลเวลหกแล้วนะครับและเราก็จะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นค่า Attack ค่า เอช พี นะครับปริมาณที่เราจะได้รับทรัพยากรต่างๆมากขึ้นนั่นหมายความว่าเล่นรอบต่อไปเนี่ยผมอาจจะผ่านด่านที่ห้าร้อยแล้วก็ได้ไงเพราะว่าตอนนี้เลเวลเราสูงขึ้นและได้รับ buff เพิ่มเติมแล้ว ทีนี้พอเรากดออกเดินเรือเนี่ยมันก็จะทำการต่อสู้ไล่ไปตั้งแต่ด่านหนึ่งเลยเห็นไหมครับอ่ะดูด้านบนเห็นป่ะตอนนี้มันก็ค่อยๆไล่ไปทีละด่าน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 พอเข้าใจไหมอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันจะมีบางส่วนที่เราจำเป็นจะต้องทำการอัปเกรดใหม่ด้วยนะครับอย่างเช่นดูด้านล่างครับมันมีคำสั่งอยู่เพียบเลยใช่ไหมครับถ้าเป็นอันแรกเนี่ยเป็นการเสริมพลังอันนี้แหละครับก็คือเราต้องอัปเกรดใหม่นะครับถ้าเกิดว่ามีการกลับฐานทุกครั้งนะครับแล้วอันนี้มันอัปเกรดอะไรมันอัปเกรดความสามารถให้กับตัวละครของพวกเราเนี่ยแหละครับก็คือมันจะแบ่งตามสายเลยก็คือมีสายแท้งประชิดระยะไกลและสนับสนุนอย่างตัวที่ของผมเก่งๆหน่อยจะเป็นสายประชิดผมก็จะอัปเกรดพวกสายประชิดไปก่อนอะไรแบบนั้นนะครับ ทีนี้เมนูที่สองครับเป็นเมนูเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็ต้องอัปเกรดใหม่ทุกครั้งที่มีการออกผจญภัยใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะใช้เหล็กนะครับเหล็กมันก็จะมีการผลิตให้เราอยู่แล้วอันนี้แนะนำอัปเกรดได้ก็คือมากดไว้เลยนะครับเราจะได้รับทรัพยากรอื่นๆมากขึ้นครับทรัพยากรที่ได้ก็คือที่มันเป็นผลึกสีฟ้าๆเห็นไหมเนี่ยมันกำลังผลิตอยู่ไล่ผลึกสีฟ้าๆเนี่ยก็ไว้ใช้ในการอัปเกรดอันเมื่อกี้นั่นแหละมันจะสลับกันเห็นป่ะเออเออเนี่ยเนี่ยก็อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยกันละกันทีนี้ไปดูเมนูที่สามนะครับเมนูที่สามเป็นอัศวินนะครับก็คือคนที่ไปทำการต่อสู้อยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับเราสามารถอัปเกรดได้แต่ว่าเลเวลที่เราอัปเกรดอัศวินตรงนี้นะครับจะไม่มีการ reset นะครับเพราะนั้นตรงนี้อัปเกรดได้เลยนะครับแต่ท่านผู้ชมดูดีๆก่อนเวลาจะอัปเกรดต้องใช้ผลึกสีม่วงซึ่งมันได้จากการที่เรากลับฐานนั่นเองครับเห็นไหมมันจะอัปเกรดได้เนี่ยก็ต้องมีการ warp กลับฐานอยู่ดีครับมันเลยกลายเป็นว่าเราจะต้องเล่นแบบวน loop ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะเพื่อที่ทำให้ตัวละครของพวกเราเนี่ยเก่งขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นและนอกจากนี้นะครับด้านล่างจะมีการใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยซึ่งมันสามารถ craft ได้เดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกันเนาะแล้วก็ดูด้านล่างครับจะมีอีกสี่เมนูใช่ไหมก็นอกจากมีเมนู level up แล้วก็จะมีเมนูของอุปกรณ์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเลื่อนขั้นด้วยแต่ว่าอันนี้จะต้องเปิดกาชาปองซ้ำก่อนเนาะได้เศษตัวละครมาแล้วค่อยมาทำการเลื่อนขั้นได้แล้วมีคำสั่งปลุกพลังนะครับก็ใช้เศษของตัวละครอีกนะครับแล้วรู้สึกว่าจะปลดยากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับมีเงื่อนไขแล้วก็ใช้ของเพียบเลยครับก็เอาเป็นว่ามีของพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาทำกันแล้วกันนะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะ ส่วนเมนูตรงกลางคือการกลับฐานนะครับเมื่อกี้ทำให้ดูไปแล้วใช่ไหมแต่อย่าไปกดกลับฐานพร่ำเพรื่อนะรอแบบว่าเอ่อ quest มันแนะนำให้เรากลับฐานนะแล้วค่อยกลับฐานนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปแล้วจะไม่ได้อะไรนะเห็นในหน้าจอนี้มันจะมีภารกิจด้วยนะครับด้านขวาเห็นป่ะมันเด้งขึ้นมาอยู่นะครับนี่คือจะเป็นพวก quest นั่นแหละนะครับอย่าลืมมารับของฟรีด้วยเพราะว่าเกมนี้ก็มีกาชาปองเหมือนกันนะครับไว้เปิดหาตัวละครเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกันเนาะอันนี้รับของกันก่อน ไหนๆก็พูดถึงของฟรีแล้วนะครับดูด้านซ้ายบนมันจะมีของฟรีอีกเพียบเลยพวกรางวัล login รางวัลนู่นนั่นเนี่ยที่มันขึ้นจุดแดงๆเห็นป่ะเออด้านซ้ายบนอ่ะก็ไปลองส่องๆดูได้แล้วก็ด้านขวาบนอ่ะมันจะมีพวกระบบเพื่อนแล้วก็พวกจดหมายด้วยก็ลองเช็คๆดูกันแล้วกันนะครับคือมันสามารถรับของได้จากบริเวณเนี่ยเพียบเลยเห็นป่ะ ส่วนต่อมาชิ้นส่วนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะอันนี้คือมันจะเป็นเหมือนกับความสามารถเสริมให้กับตัวเรือรบของเราอะครับแล้วมันก็จะสามารถอัปเกรดได้ในกรณีที่เลเวลผจญภัยของเราสูงขึ้นอย่างเช่นอันนี้อันนี้อัพไม่ได้เพราะว่าเลเวลผจญภัยยังไม่ถึงใช่ไหมครับแล้วพวกนี้มันบวกอะไรจิ้มไปดูทีละอันเลยก็ได้ครับมันจะมีบอกอยู่นะครับอย่างเช่นอันนี้คือเจาะเกราะใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ item ประมาณนี้นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะใช้ในการอัปเกรดนั่นเองครับซึ่งของพวกนี้ก็สามารถไปหาได้จาก dungeon เดี๋ยวมันมี dungeon พิเศษด้วยไม่ใช่การต่อสู้ทั่วไปนะเดี๋ยวค่อยพาไปดู ส่วนอันต่อมาการทำอุปกรณ์นะครับก็คือเกมนี้เราสามารถสร้างอุปกรณ์ได้แต่มันมีเงื่อนไขยิบย่อยอย่างนี้ครับคือมันจะสุ่มของที่เราสามารถ craft ได้มาให้เราเห็นก่อนนะครับแล้วไอ้พวกเนี้ยผมไม่มีตัวละครเลยก็เลยไม่รู้จะสร้างทำไมผมก็กด refresh ได้ด้านขวาล่างมันจะมีคำสั่งแบบ refresh ให้ refresh ฟรีสมมุติว่าผมเจอตัวที่ผมเล่นในการสมมุตินะผมเล่นตัวเนี้ยเฮ้ยเออได้มาพอดีเลยก็สามารถที่จะเลือกเพื่อที่จะทำการสร้างได้แต่ว่าถ้าเกิดจะสร้างเนี่ยมันจะใช้พวกผลึกธาตุแบบนี้ครับแล้วมันก็จะมีบอกด้วยว่าใช้ธาตุอะไรอย่างเช่นตัวเนี้ยมันใช้ธาตุน้ำผม craft ไม่ได้ก็ต้อง craft อันนี้ธาตุดินใช่ไหมอ่ะผมมีอยู่พอดีเลยก็สามารถ craft ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วของไอ้พวกเนี้ยไปหาจากไหนใช่ไหมไอ้พวกผลึกพวกเนี้ยมันได้จาก dungeon เหมือนกันครับเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู Dungeon ที่ผมพูดถึงนะครับก็จะอยู่ด้านขวานะครับเห็นไหมแผนที่โลกเนี่ยเราแตะเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะมี dungeon จำนวนมากให้เราลงนะครับก็ถ้าเกิดเป็นพวก dungeon ประจำธาตุไอ้พวกนี้ก็คือเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรที่มันเอาไว้ craft อาวุธนั่นแหละครับแล้วมันก็จะมีอย่างอื่นด้วยที่น่าสนใจเช่นอันนี้วิหารแห่งเทลมาคือเกมเนี้ยมันจะมีตัวละครหลักอยู่ด้วยครับแต่ตัวละครหลักของเราเนี่ยมันจะดาวเดียวไงถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มดาวให้ตัวละครหลักอ่ะก็ต้องมาลง dungeon นี้นะมันจะได้รับ item ชิ้นนี้มานะครับซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องสะสมให้ครบนะครับแล้วก็จะได้เอาไปเลื่อนดาวได้นะครับแล้วก่อนจะไปสู้ให้แตะที่กลางหน้าจอก่อนนะมันจะเป็นการจัดทีมตอนแรกผมก็ไม่รู้โอ้โหทำไมมันพลังศัตรูเยอะจังวะแล้วเราไปสู้คนเดียวสู้ได้ไงวะอ๋อที่ไหนได้ไม่รู้ต้องกดตรงกลางหน้าจอเพื่อจัดทีมแล้วก็ดูด้านซ้ายมันมีคำสั่งวางอัตโนมัติอยู่แล้วเห็นไหมครับมันก็จะจัดที่ดีที่สุดให้เราเลยแล้วกดยืนยันแค่นี้แหละก็ไปกดท้าทายได้เลยนะครับถ้าเกิดไหวก็ไหวก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรถ้าไม่ไหวก็ไปอัปเกรดตัวละครอัปเกรดพวกของเขิงอะไรมาก่อนเท่านั้นเองครับตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ส่วนอีกอันนึงคือสุสานเครื่องกลนะครับอันนี้มันเอาไว้ฟาร์มพวก item ที่ใช้ในการอัปเกรดเรือจำได้ไหมเนี่ยเออมีการอัปเกรดพวกตัวละครด้วยนะก็คือฟาร์มที่นี่ได้แล้วการลงที่เนี่ยคือมันจะเป็นลักษณะของการไต่ระดับคือกดท้าทายปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มที่แบบเลเวลหนึ่งไงและเลเวลของมันก็จะสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราสร้าง damage ไปมากพอครับนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องอัปเกรดตัวละครมาให้เก่งๆเลยนะครับแล้วมาลงตัวนี้แล้วมันจะได้รับของเยอะตามความเก่งของเราใช้คำนี้แล้วกันนะยิ่งเราเก่งมันก็ยิ่งจัดการ golem ได้ง่ายใช่ไหมล่ะ ทีนี้มาดูด้านซ้ายบ้างนะครับจะมีคำสั่งกิลอยู่ก็แนะนำว่าให้หาอยู่ด้วยกันละกันนะครับเพราะว่ากิลเนี่ยมันจะมีเหมือนกับคำสั่งปฏิบัติการอันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยกดด้านขวาล่างเริ่มปฏิบัติการเสร็จปั๊บมันจะเป็นเหมือนกับการสร้างปาร์ตี้ไว้แบบนี้ครับและถ้าเกิดว่าผมเป็นผู้เล่นอื่นนะสามารถกดที่บริเวณแถวเนี้ยได้เลยมันก็จะเป็นเหมือนกับจอยปาร์ตี้ของผมอะไรเงี้ยแล้วรอเวลาหมดมันก็จะได้รับของรางวัลแค่นี้เลยง่ายๆแค่นี้เลยนะครับจบแค่นี้ทีนี้มาดูด้านขวาล่างต่อจะมีคำสั่งแลบนะครับนี่คือจะเป็นเหมือนกับการวิจัยทำให้พวกความสามารถของกิลเนี่ยมากขึ้นนั่นเองครับอย่างเช่นนี้ครับ cool time การสร้างปฏิบัติการกิลถ้าเกิดเรากลับไปดูที่คำสั่งปฏิบัติการเนี่ยมันจะมี cooldown สิบสองชั่วโมงนะถ้าเกิดว่าเราอัพอันนี้ไปเนี่ย cooldown ก็จะน้อยลงนั่นเองครับเพราะนั้นก็บริจาคไปเลยก็แล้วกันเนาะโอเคแค่นี้แหละก็ต้องบริจาคให้มันถึงในระดับหนึ่งก่อนนะครับมันถึงจะสามารถที่จะเลื่อนเลเวลได้นะไม่ใช่กดปุ๊บอัพปั๊บนะครับต่อไปด้านขวาล่างอีกอันหนึ่งคือสมาชิกกิลนะครับก็มีแค่สมาชิกกิลเฉยๆไม่มีอะไรเนาะอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะออกจากกิลนะครับง่ายๆเลยครับคือให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดบริเวณฟันเฟืองด้านบนเห็นไหมมันจะเป็นปุ่มเล็กๆอ่ะเรากดรูปฟันเฟืองได้เลยนะครับแล้วมันจะมีคำสั่งออกเนี่ยแหละคือการออกกิลครับเผื่อจะไปอยู่กิลอื่น ส่วนเมนูต่อมาเมนูที่ห้านะครับด้านขวาล่างนะครับก็จะเป็นระบบเรือเหาะนะครับไอ้ระบบเรือเหาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่หายไปเวลาที่เรากดกลับบ้านนะครับอ่าก็จะเห็นว่ามันมีหลายส่วนเนาะเดี๋ยวดูทีละอันครับอันแรกห้องควบคุมครับอันนี้คือเราสามารถกด level up ได้นะครับได้ทุกห้องเลยนะแล้วมันจะเพิ่มสมรรถนะของความสามารถเรือของเราอะอย่างเช่นอันนี้คือปริมาณรับคริสตัลเวทมนต์จะมากขึ้นนะครับแล้วก็เลเวลสูงสุดของห้องต่างๆเนี่ยก็จะมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็กด level up ไปเลยก็ได้ แค่นี้แหละจบกดปุ๊บเสร็จปั๊บนะครับแล้วมันจะมีคำสั่งจัดวางด้วยนะจัดวางนี่ก็คือเราเอาตัวละครที่ที่เรามีครับมาใส่แล้วมันจะได้รับ buff โบนัสเพิ่มเติมซึ่งแต่ละตัวละครมันจะมีสายของมันอยู่ก็เลือกมาให้ถูกสายกันละกันจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมได้เยอะกว่าคนที่เอามาใส่แล้วมันไม่ถูกสายนั่นเองแต่ในความเป็นจริงกดจัดวางอัตโนมัติก็ได้จบนะมันก็จะจัดที่ดีที่สุดให้เราอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีห้องเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องยนต์นี้ก็จะเอาไว้ทำการผลิตหรือว่าปริมาณที่ได้รับมานาเนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดมีผลึกแดงก็อัปเกรดไว้เลยกันละกัน ห้องถลุงเหล็กนะครับอันนี้ก็คือจะได้เหล็กมากขึ้นนั่นเองนะครับปริมาณรับเมทัลเยอะขึ้น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเอออัพไว้หน่อยก็ดีเราจะได้ไปอัพตัวของเรือของเราได้อีกเนาะเอออัพอัพไปเลยนะครับมีผลึกเหลือส่วนอันต่อมาห้องแลบนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้ในการวิจัยนะครับซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ผมวิจัยไปเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็อย่าลืมมากดรับด้วยและการวิจัยเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มสมรรถนะใช้คำนี้บ่อยเหลือเกินเพิ่มสมรรถนะของ ไอ ดี ของเราครับให้มันแบบว่าเล่นง่ายขึ้นอย่างเช่นอันเนี้ยต้นทุนการอัปเกรดเครื่องยนต์จะน้อยลงเห็นไหมครับอันต่อมาความเร็วสูงหลังกับฐานนะจะเพิ่มขึ้นหกสิบวิแล้วก็ปริมาณมานาที่ใช้เสริมพลังก็ใช้น้อยลงเห็นไหมคืออันเนี้ยท่านผู้ชมก็ต้องมาพิจารณาเองอะว่าเราอยากจะไปเพิ่มความสามารถด้านไหนก็อัปเกรดด้านนั้นไปก่อนนะครับ ส่วนเมนูที่ห้าด้านขวาล่างนะครับที่เป็นรูปประตูนะครับอันนี้คือกาชาปองนั่นเองนะครับชอบคนไหนก็เลือกคนนั้นได้เลยนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมเปิดตู้นี้ไปเปิดไปสามสิบสามใบแล้วเออเดี๋ยวเปิดอีกดีกว่านะครับสิบบวกหนึ่งจัดมาใช้ สามพัน เพชรนะครับซึ่งเพชรของเกมนี้แจกค่อนข้างเยอะบางทีแจกตั๋วแจกอะไรมาด้วยอ่ะก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละคนเลยครับว่าได้ใครบ้างนะครับส่วนใหญ่เป็นพวกหนึ่งดาวเนาะไม่เป็นไรฮะ ถ้าได้ซ้ำก็เดี๋ยวกลายเป็นเศษเกลือไป นี่ก็หนึ่งดาวโหคุณลุงแม็กซิมมาบ่อยจัง อืมมีพี่เสือด้วยเอ้ยนี่นี่นี่สีม่วงครับผมสองดาวเฮ้ยคนนี้ผมมีอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปอัปเกรด โอ้ตกใจหมดดูผิดตอนแรกนึกว่าพื้นเป็นสีทองไม่ใช่ครับอ้าวได้คนนี้อีกแล้ว <laughs> โอเคตามนี้เนาะมีเกือบหมดโอ้มีหมดทุกคนแล้วกลายเป็นเศษเกลือไปอ่ะก็เดี๋ยวเปิดอีกสักรอบสองรอบกันแล้วกันนะมีเพชรจัดมา เดี๋ยวผมข้ามเลยกันแล้วกันด้านขวาบนมันมีปุ่มข้ามอยู่นะ โอเคก็ตามสภาพซ้ำทุกคนครับผมคราวนี้มีสีม่วงแค่ใบเดียวด้วยนะครับจัดไปต่อข้ามไปต่อ อุ้ยมีสามดาวโผล่มาคนนึงว้านักดาบธาตุน้ำจ้าได้สามดาวแล้วหนึ่งใบก็คือตรงหน้าตู้พอดีเนาะในความเป็นจริงผมอยากจะได้คนขวามากกว่าแต่ว่ามันมีเหมือนกับแต้มการันตีด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเออเปิดได้ครบร้อยคะแนนนะครับคือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเปิดครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับมันจะให้เราเลือกนะเราแตะคำว่าคะแนนได้เลยแล้วมันก็จะให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราจะเอาใครนะครับเปิดให้ครบร้อยไปเลยกันแล้วกันนะครับอันนี้ใกล้ครบร้อยแล้วไงมีเปิดของเก่าไปสามสิบสามใบ อือหือยังคงซ้ำอยู่เหมือนเดิมครับ โอเคเปิดต่อครับผม มา อือหือสามดาวไม่ค่อยได้เลยนะครับแล้วก็ผมขาดอีกแค่คะแนนเดียวนะงั้นเดี๋ยวเปิดด้วยตั๋วแล้วกันมีตั๋วพอดีเปิดเลยให้มันครบร้อยคะแนนไป ต้องได้แล้วเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ครบร้อยคะแนนแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวเราไปกดที่คะแนนนะครับเพื่อที่จะเลือกตัวละครที่ต้องการได้เลยครับซึ่งแน่นอนว่าผมก็ต้องเอาน้องผู้หญิงอยู่แล้วครับเพราะเมื่อกี้เราได้ผู้ชายแล้วไง นี่นี่นี่ดูการเปิดประตูก็จะอลังการหน่อยๆนะครับสามดาวเป็นยังไงดูดินี่ไงครับจะอลังการกว่าพวกสองดาวกับหนึ่งดาวอย่างเห็นได้ชัดครับผม ว้าดูดีดูดีดูดีน้องกอเรียครับผมเป็นสาย support ด้วยฮะ ส่วนอันสุดท้ายด้านขวาล่างที่เป็นรูปเพชรก็คือร้านค้านั่นเองครับอันนี้แล้วแต่คนชอบกันแล้วกันเนาะมันจะมีให้เรารับของฟรีด้วยนะด้านบนพอดีผมรับไปเรียบร้อยแล้วถ้าจะรับอีกเนี่ยมันจะให้ดูโฆษณาอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราก็แล้วกันอยากจะซื้ออะไรก็เต็มที่ครับผมถ้าเป็นผมเหรอผมจะซื้อแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสนับสนุนการเดินเรือรายเดือนคือซื้อเสร็จปั๊บก็จะได้รับรางวัลทุกวันอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือผมชอบจะเติมแบบนี้มากกว่า ส่วน setting ของเกมนี้ก็อยู่บริเวณด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเห็นว่าเกมนี้มีการปรับ frame rate ด้วยนะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอการเปลี่ยนภาษานะครับซึ่งใครไม่ใช่ภาษาไทยก็มาเปลี่ยนในที่ตรงนี้เลยนะครับแค่นี้แหละนะครับ ก่อนจากลากันไปเน้นย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าให้ทำภารกิจด้านซ้ายเป็นหลักนะครับมันก็เหมือนกับที่ผมสอนนั่นแหละแต่ว่าคือผมมาไล่เมนูให้ท่านผู้ชมดูไงว่าเกมนี้มีอะไรบ้างแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเล่นตาม quest เป็นหลักนะครับ quest มันจะไกด์เราอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็นเล่นยากนู่นนั่นนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ quest มันสอนค่อนข้างดีและก็ละเอียดอยู่แล้วครับ